เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่า map แบบนี้นะครับกับแซมมี่นะครับแน่นอนว่า Steal Up เก้าสิบเก้า คืน <laughs> มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันกวาง อี เอ็กซ์ อี กวางกวางช็อตอะกวางในช็อต <laughs> กวางใน short คลิปเฮ้ยเป็นระดับ secret เลยเอาเอาซวยแล้วไงเอา secret มาเฉยเอาโอ้โหต้นคลิป secret มาแต่เข็ดเลยอย่างนี้ไม่มีตังค์ <laughs> แล้วทำไมไอคอนตังค์มันเหลือแค่นั้นเรามีอยู่ร้อยเดียวโอ้โห มีใครซื้อซื้อได้ไหมเนี่ยโอ้โหลาก่อนอะไรเนี่ยมาปุ๊บ secret ก็มาเลย <laughs> ดวงดีมากเลยอะแต่ผิดเวลาไปนิดนึงโอ้โห มา secret อ่ะพอเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวก็อาจจะมาใหม่ในอนาคตนะครับเรานะครับมาเริ่มต้นใหม่กันหน่อยนะครับเก้าสิบเก้าคืน <laughs> มันคือ Steal Brainrot ที่ผสมกับเก้าสิบเก้าคืน map ระดับเทพในปัจจุบันนะครับที่คนเล่นเนี่ยระดับแบบโอ้โห Roblox ล่มนะครับ <laughs> ระดับ Roblox ล่มนะครับแต่ว่ามารวมกันสอง map เรียกได้ว่ารวมกันปุ๊บเนี่ย เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าโอ้โหดูตัวละยี่สิบห้าล้านเราต้องเก็บเงินก่อนนะทุกคนเฮ้ยระดับ god นี่อะไรเนี่ย Evil Deer วัด <laughs> อะไรคือ Evil Deer อะไรมีคนขโมยบ้านผมอันเนี้ยผมไม่มีตังค์ซื้อกลับอ่ะ โอ้เสียดายจังลาก่อนมีแบบติดพัมกวินด้วยนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็มีอะไร Scavenger ว้าวคืออะไรไม่รู้อ๋อเป็นอาชีพครับทุกคนโอ้โหมีอาชีพต่างๆเอาละเงินเรานะครับอ่ะขึ้นมาสองร้อยบาทไม่มีเสียงอ่ะ เปิดเสียงสักหน่อย ผมปิดได้แหละถูกแล้วเอาละงั้นเรามาอุ้ยอันนี้ร้อยห้าสิบบาทโอ้ มีเงินอยู่สองร้อยบาทเมื่อกี้โอเคเก็บได้พอดีนะครับแต่ก็นี่ทำเงินวิละบาทวิละสี่บาทมันจะพอได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ยี่สิบกว่าล้านเอาละมา shop สักหน่อยมีอะไรบ้าง shop อืมอันนี้มัน โอ้โห Steal Brainrot ชัดเจนนะครับแล้วก็มีแอดมินด้วยโอ้โหไม่เอาหรอกเปลืองตังค์เฮ้ยมีอะไรอ่ะมีกวาง อี เอ็กซ์ อี ครับเมื่อกี้ Evil Evil กวางสองตัวนี้เราเคยเห็นแล้วดิทุกคนใช่ไหมแล้วก็มี the กวางครับ the กวางกับฮัน hunted กวาง <laughs> กวางนักล่าโอ้นี่ไงเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ็นเล็กอะ <laughs> เอ็นเล็กแลมโอ้โหมันไม่ใช่กวางแต่เป็นแลมเลยครับตัวนี้โอ้ไม่มีตังค์อะทุกคน <laughs> ไม่มีเงินซื้ออะแล้วระดับอะไรสูงสุดทุกคนโอ้โห secret สูงสุดเมื่อกี้ นั่นไง <laughs> Secret ผมโอ้โหตัวระดับสูงสุดเมื่อกี้กูสามา อ้าวพลาดเลยเราโอ้โหว่าแล้วเชียวต้นคลิปนะครับระดับสูงสุดมาเฉยอ่าไม่เป็นไร <laughs> เก็บเงินก่อนไม่เป็นไรเรามาไต่ระดับกันเรื่อยๆอ่ะเจ้ากวางแรมนี่ห้าสิบล้านเก็บเงินยังไงเนี่ยให้ถึงห้าสิบล้านเนี่ยเรามีเงินอ่ะเก็บกดเคลมอ๋อนี่ไงเคลมเฮ้ยมีกวางหกเจ็ดด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ รวมมิตร มันรวมมิตรตรงไหนเนี่ยมัน lucky ต่างหากเอาล่ะแซมมี่เราขอตัวอะไรเทพๆหน่อยสิแซมมี่เสกมาเดี๋ยวนี้โอ้แซมมี่ไม่เห็นเสกอะไรได้เลยเอาละเจ็ดร้อยบาทแล้วครับมีน้องหมีด้วยเหรอโอ้น้องหมี ตัวไหนที่แบบทำเงินเยอะๆบ้างเนี่ย สองพัน บาทเรามีพอดีเป๊ะเลย โย่ระดับ god ทำเงินวีละ เก้าหมื่น ระดับ rare สามพัน บาทเก็บเงินก่อน สามพัน บาท ขอเงินได้ไหมตอนนี้เลยเงิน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 โอ้ พอดีเป๊ะ โอเค ติดไอ้นี้ด้วยนะทุกคนนะบอลหลอดโอ้ เอาซื้อเลย เราสามารถเปิดเสียงได้โดยที่ไม่มีเสียงแป๊นๆได้ไหมแป๊นๆ เอาก็มีนี่เนี่ยก็ได้ละแต่ว่าปิดเสียงหน่อยโอ้โหเพลงลิขสิทธิ์แบบแปดล้านเปอร์เซ็นต์นี่อะไรอ่ะคอนแอดมินเนี่ย <laughs> เราไม่อยากตีเพื่อนอ่ะเนี่ยแต่ละคนคือเป็น เอฟ ซี กันอ่ะโอ้ตีกันโอ้เกมนี้มันขโมยได้นี่หว่าทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ เอาละเพลงที่ลิขสิทธิ์เบรกแป๊บหนึ่งเออว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะมันขโมยกันได้นี่หว่าแล้วเราจะ <laughs> จะซื้อไปทำไมใช่ไหมเออง่ายๆเลยนี่หว่าโอ้โหคิดมาก คิดมากแล้วไม่ได้อะไร คิดถึงเราดีกว่าอะไร <laughs> อืมไม่เอาดีกว่าไม่ไม่ไม่เกเรกันดีกว่าแต่ว่าคิดถึงร้าน iuccc Shop ได้นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเก้าเก้าคืนนะครับ <laughs> ไม่ใช่เกมนี้นะเก้าเก้าคืนที่แปลว่าเก้าเก้าคืนกับซิลเวลลอตก็มีขายนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเฮ้ยอะไรอะ trade อะไรอะไรมีคนขโมยบ้านผมเมื่อกี้เนี่ยจะขโมยกันอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยมีคนขโมยจริงโอ้โห บ้านเรายังไม่มีอะไรอยู่นี่โอ้โหใจร้ายเกินไปละนุบออกไปเลยเอาล็อกบ้านเอา <laughs> ที่ล็อกเป็นแคมไฟเอาละนุบเมื่อกี้แกขโมยบ้านเราทำไมล่ะ ไหนมีตัวเทพๆไหมนุบ โอ้โหนุบเพิ่งเล่นเหมือนกันก็เลยมาขโมยบ้านคนอื่นใช่ไหมเนี่ย ฮะอือเออตีเลยเป็นไงอย่าไปขโมยบ้านกันสิเอาล่ะทุกคนเฮ้ยเด็กคนนี้นี่คือเด็กคนที่สามโอ้ไม่ไม่ไม่เก่งเลยแต่เจ้าเด็กหัว เด็กหัวหมึก <laughs> เด็กหัวหมึกโอเคเก็บเงินปั๊บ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 โอ้ไอ้เจ้าตัวนี้เก่งนะเนี่ยเนี่ยทุกคนดูให้เงินวีระโอ้โหมี rebirth ด้วยนี่หว่าลืมเลย โอ้ rebirth ได้แล้วได้แล้วก็แย่แล้วเขาใช้เงินกี่บาทอ่ะ เฮ้ยได้แล้วนี่เนี่ยหลอดขาวห้าหมื่นเรามีแล้วครับแต่ว่าใช้เดโนบอยเดโนบอยไข่ <laughs> เดนโนบอยคือใครเดนโนบอย rebirth เลยได้ไหม เฮ้ยมันได้ได้ยังไงเนี่ยเอาล่ะทุกคนเรา rebirth แล้วครับเงินก็จะให้เงินเยอะขึ้นเมื่อกี้ได้อะไรบ้างเนี่ยมี money ครับที่ให้มาแล้วก็ คูณเยอะขึ้นล็อกเยอะขึ้นแล้วก็อาวุธครับได้อาวุธมาเพิ่มแต่ว่านี่คือยังไม่ถึงอาวุธยังไม่ได้ทีอ่าไม่เป็นไรครับห้าร้อยบาทเถอะอย่าขโมยกันนะขโมยปุ๊บนี่คือผมไม่มีตังค์เลยนะ <laughs> ต้องไปหาขโมยคนอื่นอีกโอเคทำเงินได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้ชุบเรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวนะเงินเวลาเราเราเก็บเนี่ยทำไมได้เยอะจังไอ้นี้ เนี่ยสามร้อยเนี่ยเก็บปุ๊บอ๋อก็ได้เท่าอืมโอ้โอเคไม่มีอะไรครับ <laughs> โอ้ยนี่ระดับ god ครับทุกคน Evil Deer ว้าวมีแบบระดับ secret ได้ไหมมันซื้อได้ยังไงเนี่ยทำไมมันกดซื้อได้เฮ้ยนี่มัน Robux เอ้าบินไปไหนล่ะเนี่ยกลับบ้านก่อนจะบินไปไหนล่ะ <laughs> กลับมาก่อนโอ้โหมีเจ้านกด้วยเหรอโอ้อันนี้ตัวละแสนโอเคเก็บเงินหน่อยดูซิได้เท่าไหร่ละปั๊บฟึบฟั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 บสี่พันครับห้าพันครับห้าพันตอนนี้ โย่ <laughs> ห้าสิบล้านไม่มีตังค์เนี่ยสิอ่ะ เฮ้ยหมี สิบล้านไม่มีตังค์เฮ้ยห้าหมื่นเฮ้ยเอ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 ้ยไอ้นี้มีสิทธิ์อ่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเจ้า ยู เอฟ โอ แบบ legendary เมื่อกี้โอ้ราคาไม่แพงผลิตเงินเก่งห้าหมื่นแต่ไม่มีตังค์ครับ โอ้โหได้หมื่นกว่าอยู่เลยโอ้บินไปไหนอีกนะเนี่ยเฮ้ยแดงๆตรงนั้นตรงนั้นอะไรแดงๆนั้น ทุกคนนั่นแดงๆอะไร นั่นอะไรแดงๆ What is that เฮ้ยผีหลอกผมว่าต้องมีอะไรแปลกๆครับเมื่อกี้ เอาละไปขโมยบ้านคนอื่นดีกว่านะครับ <laughs> อ่าตัวไหนดีนะ Legendary ตรงนี้ห้าหมื่น อันนี้ล้านห้าครับทุกคน เอา ขโมย <laughs> อ่าวันที่หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยสี่ครับอันนี้หนึ่งล้านครับทุกคนซิกแซกครับซิกแซกซิกแซกซิกแซกนี่หลอกหลอกหลบแล้วหยบหลอกนี่หลอกหลบแล้วหยบหลอกเรียบร้อยครับทุกคนหวานเจี๊ยบเลย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห ทำเงินวิละหมื่นกว่า <laughs> น้อง พี่ขอโทษเฮ้ยออกจากเกมมาแล้ว <laughs> โอ้โหพี่ขอโทษโอ้ โอ้โห ผมใจร้ายมากเรียบร้อย <laughs> น้องอุตส่าห์เก็บเงินเป็นล้าน <laughs> เราขโมยมาเลย โอ้โหดู โอ้ ห้าแสนแล้วเนี่ยโอ้ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะน้องเกมมันขโมยได้พี่ก็แค่ลองกดดูเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ ได้เจ้าตัวนกมาแล้ว โอ้โห อย่างเก่งเลยอะดูทำเงินพวกนี้นี่คือแบบไม่เก่งแล้วอะ เนี่ยเจ็ดแสนใช่ไหมเก็บนี่ปุ๊บล้านหนึ่งครับ โอ้โหไม่ยากโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเก็บตัวเก่งๆเฮ้ยผมไม่ต้องใช้ Robux นะครับอย่างนี้เราสามารถหาเจ้ากวางปีศาจแรมนี่ไงห้าสิบล้านสักตัวหนึ่งได้ไหมเออนี่ไงเราสามารถเก็บเงินได้แบบไม่ต้องเสีย Robux โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยน้องทำไงทำไงครับทำไรเอออุ้ยอุ้ยอะไรอะไรบินเหรอบินเหรอบินเหรอเออติ้วเลยติ้วนี่ไงโดนติ้วติ้วเป็นไงอันนี้ ยู เอฟ โอ นะครับยี่สิบห้าล้านโอ้โหเงินก็ยังไม่ค่อยพอนะผมว่าทำไงดีเนี่ยซื้อตัวแพงๆดีกว่าทุกคนหมื่นห้าตัวนี้อ่ะได้มั้งโอ้ตัวนี้ไม่เทพเลยอันไหนไม่เทพเอาออกหมดนะครับตอนนี้โอ้ยเนี่ยเจ็ดสิบห้าล้านครับระดับ god โอ้โหอยากได้อ่ะ <laughs> Deer Walker เป็นกวางกวางปลอมตัวมาอุ้ยนี่อะไรสองแสนห้าครับนี่ไงทุกคนแย่งกันต้องแย่งกันนะครับศึกนี้มันเดือดนี่ตีตีได้ครับวีละสี่พันอันนี้ตัวละแสน นี่ตัวแพงๆอย่างนี้แหละห้าแสน วิละสี่พันโอเค เยี่ยมยอดเฮ้ยเฮ้ยขโมยกันหน่อยอย่าขโมยกันสิโอ้ห้าหมื่นตัวนี้สองพันเอาครับ โอ้ตัวนี้เก่งทุกคนใช้เงินไม่เยอะครับผมใกล้เก็บเงินได้แล้วเนี่ยตุ๊บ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 โอ้โหก็ใช้เวลานานนิดนึงนะนี่สามล้านแล้วทุกคนเจ็ดสิบห้าล้านไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> อีกนิดเดียวงั้นเดี๋ยวเราหาตัวเทพๆเข้าบ้านก่อน ตัวเทพเข้าบ้านนี่ไงยี่สิบห้าล้านครับทุกคนตัวนี้ยี่สิบห้าล้านไม่มีเงินอยากได้ระดับก๊อสักตัวนะครับระดับสูงสุดสักตัวหนึ่งทำไรอะหนุ่มน้อย <laughs> หนุ่มน้อยนี่ตัวตีเลยเฮ้ย secret มาอีกแล้วอะ สองร้อยห้าสิบล้านทุกคน อันนี้เทพสุดเลยนี่หว่า <laughs> ระดับสูงกว่า god ครับเออจริงด้วย โอ้แต่ว่าหาไม่ยากแต่เงินหายากนะครับตอนนี้เงินเนี่ยหายากสุดเลยเนี่ย โอ้ยตี <laughs> ตีได้ด้วยทุกคนดูตี ตีกวางได้ด้วยอะไรเนี่ยอืมมีคนขโมยบ้านผม อันแน่แน่มาครับนี่โอ้โห <laughs> อย่าทะเลาะกันหน้าบ้านสิรู้ว่าอยากได้กัน นี่ไงตัวนี้ไงที่ผมมีครับตัวนี้เก่งร้านห้าซื้อเลยครับทุกคนร้านห้าเก่งมากทุกคน <laughs> ที่เราขโมยบ้านเพื่อนมาอุ้ยนี่แสนหนึ่งหวานเจี๊ยบเลย เออเออขโมยขโมยอ่าโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมว่าผมต้องแบบ เอ เอฟ เค ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยอาจจะได้สักร้อยล้านทุกคนนะครับเอาไปซื้อตัวใช่ไหมอ่าโอเคโอ้มีชั้นบนด้วยทุกคนโอ้โหเพื่อนมีชั้นบนเฮ้ยของเราก็มีแล้วนี่ชั้นบนทุกคนอ๋อเหรออันนี้เพิ่งรู้เนี่ยว้าวเก็บเงินโอ้โหเนี่ยไม่ได้เก็บเงินเลยโอ้โหสิบล้านแล้วครับ นิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวงั้นเดี๋ยวผมซื้อเต็มบ้านเลยทุกคน <laughs> ขอตัวเทพไปเต็มบ้านก่อนเดี๋ยวเราจะ เอ เอฟ เค กันสักแป๊บหนึ่งอาจจะได้ร้อยล้านไม่ยากนะครับโอ้นี่ไง secret ใหม่กันแล้วครับสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยอันนี้สองแสนห้าเอามาโอ้เอามาอีกตัวหนึ่งโอเค ยังขาดอีกแค่ตัวเดียวครับที่เหลือก็เอ้ยเป็นอะไรกับนกเราเนี่ยออกไปเลยโอ้อะไรอ่ะมี cat คูณสองด้วยครับทุกคน โอ้ไม่บอกตั้งแต่แรกเรียบร้อยครับเรามีเงินคูณสองแต่ก็ตอนนี้คือโอ้โหเต็มบ้านนะตัวเทพ <laughs> ตัวเทพที่เราขโมยมาเรียกได้ว่านกตัวนั้นนะครับที่เราขโมยมาตอนนี้คือเป็นทุนเราแบบจัดๆนะครับขโมยปุ๊บเราแบบเติบโตไวมาก อันนี้คือขโมย <laughs> นี่คือขโมยได้ทุกคนดูดิ เกมดีที่สุดเลยอันนี้เอาล่ะเดี๋ยวผมลองรูดอีกสักรอบหนึ่งดูนะครับทุกคนดูซิจะได้กี่บาทตอนนี้สิบห้าล้าน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยหนึ่งสองสามปุ๊บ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 โอ้โหเฮ้ยขึ้นมาสี่ล้านเฮ้ยไหวอยู่ นี่ไงโอ้โห พลังเงินคูณสองเป็นไงล่ะ โอเคฟึบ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 โอ้โหเพิ่มมาสิบล้านครับทุกคนแป๊บเดียวเฮ้ยผมว่าโอเคขึ้นมากครับตัวที่เก่งสุดเนี่ยทำเงินวิละแปดพันทุกคนอันนี้วิละหมื่นเพราะเป็น golden เดี๋ยวถ้าเป็น secret ตัวเมื่อกี้ นี่ไง <laughs> วิละหกแสน โอ้โหเทพว่ะเทพว่ะตัวอื่นๆเทพว่ะทุกตัวในเกมนี้เลยครับตัวนี้ Secret อี เอ็กซ์ อี ด้วยนะ <laughs> เป็นกวาง อี เอ็กซ์ อี ด้วยนะ <laughs> กวางที่ออกมาจากช็อตทุกคนเฮ้ยกวางตัวแดงนี่คืออะไรอ่ะร้อยล้านครับ โอ้โหอยากได้แฮะ กวางตัวแดงอีวิลกวางครับ <laughs> ข้างบนนี่ไม่มีใครขโมยนะ น่า <laughs> จะยังไม่รู้โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เทพแล้วครับตอนนี้ได้เงินปับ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 กลับมายี่สิบล้านเหมือนเดิมครับตอนนี้ <laughs> ให้เงินเยอะมากๆครับทุกคนโอ้ข้างบนบ้านก็ดีนะ <laughs> ยังไม่มีใครรู้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้อืมเงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้สี่สิบแปดล้านแล้วครับแป๊บเดียวสองร้อยล้านทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อกันนะครับแต่ว่าซื้อเจ้าตัวกวางตาแดงก่อนได้ไหมตัวแดงๆอ่ะเก็บเงินร้อยล้านครับน่าจะมานะอ่ะรอต่อไปรอต่อไปอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น <laughs> เป็นยามเฝ้าประตูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะรอหนึ่งร้อยล้านไม่น่าจะนานออกไปออกไปเอออ่ะ ตีข้ามประตูเลยอ่ะเนี่ยโอ้ยผมหมุนติ้วเลยติ้วติ้ว <laughs> ติ้วเลยโอ้โอ้ยสปอนบ๊อบนี่มาจากเรื่องอันนี้นี่สปอนบ๊อบอืออย่าขโมยกันเลยนะ โอเคทุกคนอันนี้โอ้ยโอ้ยตัวแดงมาอีวิวตังพอไหมแปดสิบแปดล้านครับตอนนี้เก็บปุ๊บล้าน <laughs> เก็บปุ๊บเรียบร้อยครับแต่ว่าเราต้องอ่าลบลบลบตัวที่ไม่เทพออกไปก่อนนี่ละกันพันพันสองเองตัวนี้โอเคอย่าขโมยกันนะ <laughs> เราขอก่อนนะ ขอตัวนึงก่อนเฮ้ยมาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ ระดับกอดครับตัวนี้โอ้ยไม่มีสถานะเอาแล้วไปตี เอาเอาตีกวางเวทเอากอดเราทำไมอะ <laughs> มาตีกันทำไมเนี่ยโอ้เรียบร้อยได้วิละแสนสอง <laughs> แป๊บเดียวล้านนึงอะทุกคนดูโอ้โห ยังเก่งโอ้เก่งกว่าเจ้าตัวนี้เยอะเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอเคอีกตัวหนึ่งครับระดับสูงสุดในเกมนี้นั่นก็คือแบบ Secret Deer อี เอ็กซ์ อี นั่นเองนะครับอ่ะเก็บเงินแป๊บหนึ่งโอ้ยอย่าตีกันสิโอเคครับตอนนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกับ <laughs> กับคนข้างที่อยากได้มากๆเอาล่ะเก็บเงินก่อนโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบล้านเรียบร้อย อ่ะเก็บไม่หมดดูซิชึบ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 สองร้อยห้าสิบล้านนะครับทุกคนตอนนี้ไม่รู้พอไหมแต่ว่าที่รู้ตอน <laughs> ตอนนี้คือบ้านผมเหมือนเหมือนไม่ใช่บ้านตัวเองนะครับ ใครมาอยู่ในบ้านบ้างเนี่ยเก็บไม่หมดปิ้ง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 สองร้อยสิบเอ็ดล้านครับข้างบนอย่าลืมข้างบนอาจจะถึงฟึบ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 เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวชุบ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  <laughs> พอดีครับ สองร้อยหกสิบแปดล้าน มีระดับ secret ไหมอันนี้อะไรเนี่ยเอาบ้านเราอะบ้านใครไม่รู้เขาขโมยอะไรกัน ยังไม่มาเลยอ่ะเหลือแค่ตัวครับตัวสุดท้ายรอรอระดับ secret ออกมาเอ้ยอย่าขโมยกันดิ เออโอ้ขโมยกันทำไมเนี่ย เออ มาให้ขโมยกันทำไมอุ้ย secret มา ไปทุกคนเราไปเก็บ secret กันโอ้ย <laughs> พอฆ่าตัวตายพวกกวางตายไปด้วยโอเคเย้ได้แล้วครับถึงอีกตัวจะโดนขโมยไปแล้วก็เถอะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเอาไปเลยเดี๋ยวเราเก็บเงินใหม่ไม่น่าจะนานเพราะตัวนี้นะครับทำเงินได้หกแสนสองหมื่นต่อวินะครับทุกคนนี่หกแสนสองหมื่นต่อวิแสดงว้าวตื่นเต้นมากเลยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะเก็บครบหมดเรียบร้อยนะครับตัวสูงสุดด้วย see you ครับ